สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ย้อนรอย เหล็กไหล และหินประดับ ในหัวพญานาค ที่จำเลยพลสร้าง ถ้าฟังที่ลุงอาจ คุยกับพระพลในไลฟ์สดคืนก่อน เนื้อหาที่พูดคุยกัน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องความเชื่อ และเรื่องเหล็กไหล ที่พีคมาก ตอนท้ายคือ ลุงอาจพูดว่า ก่อนที่จะมีการซื้อขายเหล็กไหลกัน มีคนเอาวันเดือนปีเกิดของน้องชมพู่ไปดูดวง หลังจากนั้นก็มีการตัดผมน้อง พระพลพูดถึงเหล็กไหลที่กกอก พระพลบอกว่า อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำน้อง และอยากรู้เรื่องเหล็กไหลที่บ้านกกอกมีจริงหรือไม่ ซึ่งจากการสืบข้อมูล มีการซื้อขายเหล็กไหลที่กกอกจริง ราคาชิ้นละ 300,000 บาท คนที่เกี่ยวข้องมีคนใส่หมวกคาวบอย พระ และคนขอนแก่น ส่วนการตัดเหล็กไหลนั้น พระพลบอกว่า เท่าที่ศึกษามา ต้องใช้ของบริสุทธิ์อย่างน้ำผึ้ง แต่บางความเชื่อก็ใช้เส้นผมของผู้ที่บริสุทธิ์ หรือพรหมจรรย์ พระพลยอมรับว่า รู้ข้อมูล เรื่องที่มีการเอาชื่อวันเดือนปีเกิดของน้อง ไปทำพิธีกรรมเกี่ยวกับเหล็กไหล เหล็กไหลในตัวพญานาค ย้อนไปดูข่าวจากอมรินทร์ทีวี พบว่าจำเลยได้นำหินเหล็กไหล วางไว้ที่ลิ้นพญานาค ซึ่งหินเหล็กไหลก้อนนี้จำเลยระบุว่า ได้มาจากนางพันทิพย์ข้าราชการเกษียณ นางพันทิพย์นำหินเหล็กไฟมาจากถ้ำเขาอึมครึม จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระพลเป็นผู้อธิษฐานและลงอักขระให้ ส่วนหลังพญานาคจำเลยได้บรรจุหินแร่ธาตุที่ได้รับมาจากนางพันทิพย์เช่นกัน นอกจากนี้จำเลยยังได้นำแร่เหล็กไหลมาบรรจุไว้ที่ตาทั้งสองข้างของพญานาค ซึ่งส่วนนี้ได้มาจากชาวจังหวัดขอนแก่น และยังได้หินสีชมพูจากพระอาจารย์แจ๋ว วัดถ้ำ ผาป่อง ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร มาบรรจุไว้ตรงหน้าอกของพญานาค เหล็กไหล เป็นมูลเหตุจูงใจ ลุงอาจพูดในไลฟ์สดคืนก่อนว่า รู้ว่าที่บ้านกกอกมีการซื้อขายเหล็กไหลกัน และรู้ว่ามีการดูดวงน้องชมพู่ ที่พระอาจารย์พลพูด ก็มีประโยชน์ต่อสาธารณะ อยากให้เด็กที่มีอายุเพียง2 ขวบได้รับความเป็นธรรม รอมาเป็นปีกว่าแล้ว ศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครผิดใครถูก กลางปีหน้า คง รู้กันแล้ว ตัวแปรของคดีนี้คือเหล็กไหล เพราะการตัดเหล็กไหลเอาเส้นผมของน้องไปตัด มันค่อนข้างชัด ใครทำอะไรไว้กฎแห่งกรรมจะเป็นตัวชี้เจตนา เรายังยืนเหมือนเดิม ทวงคืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่และครอบครัว ไม่แน่นะ เราจะได้ตัวใหญ่ที่เราต้องการ ตามเจตนารมณ์ของเราคือ จะมีโลเหล็กฝังเพชรให้กับคนคนหนึ่งเพราะเราเชื่อว่า ไม่ได้ทำแค่2 คนนี้ มีคนร่วมขบวนการ เพราะการขายเหล็กไหล มันมีการซื้อขายกันราคาแพง และ มีมูลเหตุจูงใจมาจากเอาเด็กไปดูวันเดือนปีก่อน แล้วถึงมีการซื้อเหล็กไหลกัน แล้วถึงมีการตัดเส้นผมไป เราไม่ได้มโนแต่ข้อมูลนี้ เกิดจากการสืบสวนสอบสวน นานมากเป็นปี หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สรุปได้ดีครับคุณสัน เข้าใจสาเหตุแรงจูงใจ คุณสันตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าขอบคุณครับพิธี เยี่ยมมากค่ะคุณสันเป็นขบวนการใหญ่ครับ และผู้ที่สนับสนุนกิจการทุกอย่างของจำเลยขณะนี้ ก็คือทีมงานแก๊งนรกที่ทำกับน้องล่ะครับ ก็คงจะปิดปากจำเลยได้ไม่นานหรอกครับ ผมเชื่อนะ ถ้ารู้คำพิพากษา ของศาลวันไหน ไอ้จำเลยตัวนี้มันจะแฉหมด โทษฐานที่ช่วยมันไม่ได้ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆครับ ประมาณอาทิตย์แรกครับหลังจากที่พบศพน้อง ผมครับ ที่เปิดประเด็นเรื่องมูลเหตุ ที่น่าจะมาจากเหล็กไหล กับสำนักข่าวออนไลน์หลายสำนัก โห โดนถล่มเละครับผมฮ่าฮ่าฮ่า ถามว่าทำไมผมถึงสงสัยว่าต้นเรื่องมาจากเรื่องเหล็กไหล ก็เพราะตัวละครหรือผู้ต้องสงสัยทุกๆคนมันช่างเหมือน เรื่องของคนตระกูลผมเคยทำกันมา น้องชายทวดผม ใช้เส้นผมเด็ก ตัดได้จริงรวยจริง2 ปีหลังจากนั้นตายโหงทั้งครอบครัว ผมก็ได้เล่าได้บอกทุกๆอย่างไปตามที่ผมทราบจนมาถึงณวันนี้ ผมดีใจที่ข้อมูลของผมเป็นจริงที่ไม่สูญเปล่า ดีใจที่อย่างน้อย ข้อมูลต่างๆที่บอกไป อาจพอเป็นแนวทางในการสืบสวนได้บ้างแม้อาจจะน้อยนิดก็ตาม และผมจะดีใจมากถ้าได้ตัวทั้งขบวนการนี้มาลงโทษกันให้ครบทุกคน ให้สาสมกับพวกที่มันทำชั่วกันไว้นะครับ แสดงว่ามูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องเหล็กไหลความเชื่อไสยศาสตร์คลั่งไสยศาสตร์ จึงนำมาซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพรางเด็กน้อยเพื่อทำพิธีเหตุผลคือเพื่ออยากรวยทางลัด ถ้าได้ตัดเหล็กไหลมาขาย คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าความโลภตัวเดียวเลยครับ คนถัดไปบอกว่าบวกความขี้เกียจสันหลังยาว หาเงินมาใช้หนี้ นักพนันตัวยง เห็นแก่ตัวหลานแท้ๆยังทำได้ลงคอ ลักษณะคนเป็นคนอุบาท กาลกินี ใช่เลยครับมาจากเรื่องนี้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ป้าอ่านกระทู้ทั้งหมด ทุกๆอย่างมันลงตัวจริงๆนะเนี่ย คุณสันเก่งมากค่ะ ป้าขอชื่นชมนะคะ คดีนี้ หลังจากฟังเมื่อคืนมันปะติดปะต่อได้ครบเลย แรงจูงใจ ทำไมถึงตัดผม มีรอยช้ำ คนแบบไหนนะ ที่มันเลวได้ขนาดนี้ และเชื่อว่า ตัวละครครบแน่ทั้งขบวนการนี้ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มันเป็นคนขาดสติยั้งคิดครับคนแบบนี้ทำอะไรได้หมด คนถัดไปบอกว่าคนโลภอยากรวยทางลัดค่ะ และไม่ขยันทำมาหากิน จำหลวงพ่อคนหนึ่งได้ไหมที่ท่านบอกว่า คนใส่หมวกคาวบอยไปย้อนดูที่อมรินทร์ทีวีได้ พ่อท่านขอจับหัวคนนั้น เพื่อสื่อถึงน้องชมพู่ว่าใครทำให้เสียชีวิตและท่านก็บอกว่าหยุดเถอะอย่าฆ่าแกงกันอีกเลย จำได้ค่ะพระอาจารย์เตือนมันตรงๆเลย ไอ้นี่นี่แหละครับ คิดตรงกันครับเรื่องนี้ สาวให้ดี มีการทำเป็นขบวนการ คงดีไม่ดีอาจมีเจ้าพิธีเป็นหัวขบวนร่วมอยู่ด้วย เจาะต่อไปใกล้ถึงตัวใหญ่แล้ว อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ